ไปไปวันนี้มากิน เที่ยวอ่างดอกกายนะครับ อ่างดอกกาย วิวสวยมากครับ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว ต้องเดินดีๆนะ น้ำขึ้นไวมาก เจนจิลากุ้งเต้นนะครับ เช่นก่อนเลยครับเนี่ย
ไม่เอาตก
มารอบที่แล้วเป็น มาจอดรถตรงนี้นะครับ <laughs> น้ำยังไม่ขึ้นมา ไปไปเลือกซุ้ม บรรยากาศนั่งชิลครับ ภาพสั่นๆหน่อยนะครับ ขออภัย ระยองนะครับระยองอ่างดอกกายระยอง ไปริมนู้นดีกว่า นู่นแหละ ริมนู้น มีพัดลมมี ไวไฟ ดีครับ มีหลายร้านนะครับ
หนาวแค่ดึกๆมันมันไม่หนาวเย็น
มันเย็นเฉยๆ
กลางคืนนะมันเย็น
หาซุ้มก่อน
แต่พอสักประมาณน้ำไม่ต้องลากแล้วว่าใส่ได้เลย
เออมัน ร้อน
เดี๋ยวอันเดียวก็อันเดียวแหละ
นั่งไหน ไปก่อนแล้วพี่
ตกน้ำที่ไหนเลยไม่จักนะเก็บกันดีหรือเปล่าไม่รู้ วันลมแรงๆอ่ะ
เอาริมสุดก็ได้ว่า วันนี้วันจันทร์นะครับ คนไม่ค่อยเยอะ ถ้าวันหยุดคนจะเยอะนะครับ ว้าวตัวนี้แหละ ลงไปเดินเล่นเช่นได้ใช่ไหมเนี่ยพี่
ได้ค่ะพี่แต่ว่าระวังลื่นนะเพราะว่ามันน่าจะมีตะไคร่อะค่ะ
ครับผม ปกติจะเป็นทางเดินนะครับตรงนี้ พอดีน้ำขึ้นเยอะก็เลยทำทางพิเศษขึ้นมา
อ้วนเอาเบียร์ใช่ไหม
อืม ลีโอหนึ่งขวด
เบียร์ขวดนึงแล้วก็เป๊ปซี่ขวดนึง
บรรยากาศร่มเย็นครับ อากาศดี ส่วนมากคนก็จะมาตกปลานะครับ ตกปลาเยอะมากครับ อ่างดอกกาย
เอาปลาช่อน
เดี๋ยวไปหาสั่งของกินก่อน
เอา ว่าข้าวผัดปู
อืม
จานกลาง นี่จะเอาใหญ่
ดูบรรยากาศรอบอ่างนะครับ
เอาเอาใหญ่เลยค่ะเอาจานใหญ่
อืม ดู
เอาตำซั่ว ตำซั่วเผ็ดๆนะคะ
เหมือนกัน
กว้างมากครับ ใหญ่มาก ว่าจะไปกินเป็ดย่างวันนี้ ร้านเป็ดปิด เลยต้องมาอ่างดอกกาย ถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะมีพวกเจ็ตสกีนะครับ ขี่ ขี่เล่น ขี่เยอะมากครับ เจ็ตสกี นั้นจะเป็นสนามเจ็ตสกีนะครับ ดูนก
เอาเอ็นไก่ทอด เอาเลยไหม เขาสั่งเป๊ะซา
มาดูหน่อย มาดูหน่อย
เขาสั่งเขาสั่งเป๊ะซาเอ็นไก่ทอด
ดูเมนู
ข้าวผัด ตำซั่ว สามอย่าง เอาอย่างวะ เอาอย่างคุณ
เปิดลง
หมึกหมึกไข่นะคะ
เอาแค่นั้นแหละ
เอาแค่นี้นะ เอาแค่นี้
พี่มีรายร้านอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูก่อน
สั่งกับข้าวครับ
สแกนมาก็ได้
นี่ครับคนเลี้ยง
ค่ะ ผมที่โต๊ะสามนะคะ
คนเลี้ยงเจ้ามือวันนี้
เจ้ามือ
โอ้